เคยสังเกตไหมปัญหาแทบทุกอย่างในชีวิตเรา จริง ๆ มันอาจไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไม่ได้เลยนะ มันแค่เกิดจากที่เราไม่รักตัวเองมากพอ แล้วมันส่งผลยังไง เวลาใครชวนไปไหนก็ไปเสมอ ทั้งที่ไม่อยากไป กลัวเขาโกรธทำอะไรให้คนอื่นเต็มที่ แต่พอตัวเองต้องการกลับไม่มีใคร แล้วก็มาเสียใจทีหลังในความสัมพันธ์ ทุ่มเททุกอย่างให้แฟน แต่พอเขาทำไม่ถึงใจก็น้อยใจทำไมไม่ทำแบบที่เราทำบ้าง โอ้โห พอเป็นแบบนี้แล้วปัญหามันก็มา ลองดูตัวอย่างจริง ๆ ดีกว่า 1. เวลาทำงาน คือแบบเราช่วยเพื่อนตลอดเลย อะไรก็แบ่งๆกันทำแต่พี่นี่รู้สึกไหม พอเราเองมีงานด่วน จะให้ใครช่วยกลับไม่มีใคร แล้วแบบทำไมฉันต้องเป็นคนช่วยตลอดวะ 2. ในความสัมพันธ์ บางทีเราทำทุกอย่างให้แฟน จนลืมไปว่า เฮ้ย แล้วฉันล่ะ พอแฟนไม่ตอบแทนแบบที่หวัง ก็แบบโอ๊ยทำไมไม่เห็นใจฉันบ้าง สรุปคือ ปัญหามันไม่ใช่ที่คนอื่น แต่เป็นที่เราเองที่ลืมรักตัวเองต่างหาก และจะแก้ยังไงดี 1. หยุดหาความสุขจากคนอื่น ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมายืนยันว่าเราดีพอ เราดีในแบบของเราเองก็พอ 2. ฝึกพูดคำว่าไม่บ้าง การปฏิเสธไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะจ๊ะ มันคือการรักตัวเอง 3. ให้เวลากับตัวเองบ้าง ลองถามตัวเองดู ช่วงนี้ฉันให้เวลาตัวเองพอหรือยัง ถ้ายังเริ่มวันนี้เลย 4. เลิกเปรียบเทียบ โลกนี้ไม่มีใคร perfect หรอก เราก็มีดีในแบบของเรา ชีวิตจะเปลี่ยนไป ถ้าเราเริ่มรักตัวเอง เราไม่ต้องยอมให้ใครมาทำให้รู้สึกไม่ดีพออีกแล้ว ความสัมพันธ์จะดีขึ้น เพราะเราไม่ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ เราจะกล้าเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวถูกตัดสิน สุดท้ายนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า ใครพร้อมรักตัวเองมากขึ้น คอมเมนต์เลยว่า ฉันเลือกที่จะรักตัวเอง เริ่มวันนี้ เชื่อเถอะ การที่คุณตัดสินใจรักตัวเองนี่แหละ คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว สู้ๆนะครับ คุณทำได้อยู่แล้ว แล้วอย่าลืม วันนี้คุณต้องทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ เพื่อตัวเองบ้าง ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ ดูสิครับ ผมส่งกำลังใจให้คุณครับ